พอคนกากน้ำตาลกับปุ๋ยเกลือเสร็จแล้วก็ทีนี้ก็จะใส่เชื้อ มันหมักยีสต์ลงไป1ถุง
ใส่ลงไปเลย
ใส่ลงไปเลยเหรอ
คน ใช่
อ๋อ ลบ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 มันจะเข้าจมูกแล้วนะ
คนแล้วก็ทิ้งไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงหรือชั่วโมงหนึ่ง แล้วค่อยนำไปผสมกับ เปลือกมันแป้งมันล้าง
อ๋อ
ให้หนูขลุนบ้างหนูยังไม่ได้คน
ทำไมอีพ่อ
อะไรเขาก็อยากทำหรอกคุณกิมเล้งนะ อยากช่วยเหลือเกิน
คนหนูก็จะห้าม
ทำลงไปทำลงไปทำก่อน
เฮ้ยมันเป็นน้ำปุ๋ยเลย
อย่ามาใกล้มันจะเข้าจมูก
มันเหมือนน้ำอะไรอ่ะ
เอาหมูอะนะเอา
เหมือนน้ำโอวัลตินเลย
เดี๋ยวก็ติดคอกตายลูกมันในท้องมันบ่เป็นหยังบ่มันคือเป็นจั่งซี้หมู
ป้าหน่อย มันเหมือนน้ำโอวัลตินเลยเห็นไหม
มันมีลูกท้องมันไงมันก็ยังตีกาอยู่เนาะ
โอเค
ของแท้มันก็แท้โพด
ไม่มี ใคร ไม่มีใครเหมือนไม่เหมือนใคร
มันแท้เกินไป
อย่ามาจับให้ไหมน้ำปุ๋ย
แม่เอาอีจับ
นี่ต้อง เอาวางหมดแล้วถัง ต้องเอามาวางนี่ไหม
เข้าใจเดี๋ยวมาทำตรงนี้แล้วก็เก็บตรงนั้น
แม่
แรง
พอฟังนี่ยังบ่ทันได้เฮ็ดหยัง
โอ๊ยตักลง
ต้องเอามาเรียงนี่มาเป็นมาแบบ
โต๊ะเก้าอี้
ให้มันเรียบร้อย
มีโต๊ะเก้าอี้
คนปลาไว้จะ ทิ่มไว้จะครึ่งชั่วโมงก่อนละวะยังเฮ็ด พอดีเที่ยงพอดี
ชั่วโมงละ1 ชั่วโมงเดี๋ยว
ตอนบ่ายค่อยเฮ็ดมัน
ยิ่งนานยิ่งดี
จักชั่วโมงแล้วนี่ตอนนี้จักโมงแล้วกิมเล้ง
2 โมง
จับเวลาดูนาฬิกาสิประมาณ3ตอนนี้กี่โมง
2
ครึ่งชั่วโมงหรือชั่วโมงนึงตอนนี้3 โมง 3:20
ให้ไปคนมาเข้าจมูกแล้ว
4:30ค่อยทำก็ได้ 4:20คนทิ้งไว้ชั่วโมงหนึ่ง
หมดไอ้หมา ไอ้หนูคุณเลย
ให้มัน
การผสมน้ำลด
พอทำให้มันละลายหมดก่อน
เปลือกมันลา ยีสต์ว่าที่มันเป็นก้อนอยู่นะ
ลีด
มันคือเกาะโตอยู่แบบนะ
เดี๋ยว พ่อทำให้มัน ละลายหมดก่อน ให้มันเริ่มตื่นตัวแล้วมันจะ ไปกินกากน้ำตาลได้ไหม
ให้หนูดู
มันจะเริ่มเป็นฟองแล้ว
หนูเอิบ ให้หนูเอิบ
เริ่ม
หนูจะเอาโต๊ะขยะ มา